จะรู้แล้ว ยังเลยเรา
ไม่ปืนใต้อ่างอ่างเลยเลย
ฮะ
อืม
ไอ้นู่นเลยโยทุราดอยู่ไหนเลยอะทุราดว่าบีไม่รู้
โอ้มันไปเพื่อไม่ได้
ล็อกอย่าง
นี่นาคนกันเนี่ยนาโม่กันนะ
กินน้อยๆก็ได้ได้พี่
ดินครูหน้าไว้ดินครู
โอ้เงียบเลย
<laughs>
ติดย่างกันลุงวัดกันเจออ้างมือ
มึงไงดังเลยนะอ่าเลย เริ่มลื่น
อย่าเป็นคนนี้
มัน
ปวดช่วยเนอะ
มัน
ถึงมองว่าช่วยปะ
อืม
ไปดุงจังวันนี้
มันดุงใหญ่ก้าวเลย
ดูน้ำเลย
เนี่ยก้าวเลย เอาอะไร มันกูง่ายแล้วมันรู้ว่าโป้ขึ้นนะ ก็หมายตัวนี้หายมาตัวนู้นแล้ว
เข้า
เออ
อืมก็วันปลาหมึกเอกนี่ มันจะมันมันโดน
ไอ้นี่โกง่ายเลย โกงหงด้าได้เลยตัวนี้ ดีเลยแบบนี้
เมื่อหัวอ้วอ้วตำไตลังก็ตำไตกันนี่
แต่ซื้อนะ
ตำไตลังโลกไกลๆว่า
ยีไม่ไอ้ลูกเลยเนี่ย
เออ
ทำได้
นั่นนะ
ครับแต่ต้องเรียกตาปราบก่อนว่าเก๋มากไหม
โอ้ว่าลูกที่ตัวเป็นยี่สิบมึง
มีฤทธิ์เนาะ
อันนี้
มัน
ก็เราเบิกไม่ถึงเราสิบตัวไอ้ตัว
อายุเต็มสิบแปดสิบเก้าปีแม้ว่าก็พอแล้วยี่สิบปี
อืม
ลูกที่ว่าตัวได้นะ
ไม่คือว่ายาก็มันเกิดถึงนู้นที่การนี่เดี๋ยวทำไรมันตัวนั้น
เรียบร้อย
อืมเดี๋ยวรอยนะ
ขอบคุณครับ
ว่ามันเป็นหน้าดูได้ดูด้วยกัน
<laughs> เรียบร้อยครับ
ดู